สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางความหนา 1 มิลนะครับ เป็นยางยาวธรรมดานะครับผมไม่ใช่ยางสูตรนะครับ 1 มิล 5 คู่นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับผม นี่นะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะ พร้อมยิงนะครับผม นี่นะครับ เป็นยางยาวนะครับผม ยางยาวธรรมดานะครับ ความหนา 1 มิลนะครับผม 5 คู่นะครับ ก็จำหน่ายนะครับผมทั้งยางสูตรยางยาวธรรมดานะครับผมเดี๋ยวจะมียางสูตรสำหรับยิงในท่าหลังหูมาขายด้วยนะครับผม เพราะว่าโดยปกติแล้วตอนนี้ที่มีขายเนี่ยจะเป็นยางสั้นใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับ ก็เพื่อมีคนเล่นในท่ายิงหลังหูแล้วต้องการยางแรงๆนะครับ กว่ายางยาวธรรมดาพวกนี้นะครับ ที่เป็นยางสูตรตัดขายนะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาขายนะครับผมสั่งมาให้ ก็แหล่งที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นเวียดนามกับอินโดนีเซียนะครับผมจีนมีบ้างนะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยจะไม่ค่อยสั่งนะครับ เพราะว่ายางสูตรไม่ค่อยจะมีนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเวียดนามเนี่ยจะเยอะนะครับ เพราะว่าเวียดนามเล่นเยอะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็เอาไปยิงนกกันนะพูดตามตรงนะครับเขาก็ไปยิงนกกันนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เอาไปยิงนกนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายค่อนข้างแรงนะครับ ถ้ายิงมั่วซั่วแล้วไปเจอนกที่เขาเป็นสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ สัตว์คุ้มครองสัตว์สงวนขึ้นมาเรียบร้อยเลยเหมือนกันนะครับ อย่าหาทำนะครับผม คือชาวบ้านนะครับ ถ้าไม่รู้จักนกประเภทนั้นอย่าไปยิงนะครับ คือเอามายิงเป้ายิงอะไรเล่นแก้เหงา แก้เครียดได้นะครับ อย่าไปยิงพวกสัตว์นะครับผม คือยิงไก่ยิงอะไรที่มันเลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ย ที่มันไม่ใช่สัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้พวกนกเกาะตามเสาไฟเกาะตามกลางนาต้นไม้เนี่ยนะครับ อย่าไปทำมันนะครับผม คือนี่แนะนำเนาะก็ถ้าคุณไม่ฟังคุณดื้อก็แล้วแต่คุณนะครับ เพราะว่าถ้าโดนจับขึ้นมาผมไม่เกี่ยวนะครับ คุณยิงเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมละ ผมเตือนแล้วนะครับผม ก็ใครจะไปใช้งานเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าผมมีขายนะครับผม ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ เดี๋ยวมามองว่าผม ชี้โพงให้กระรอกให้ไปยิงนกไม่ใช่นะครับ คือก็พูดตามตรงนะครับผมต่างประเทศเขาไปยิงนกจริงๆนะครับ เวียดนามเนี่ยเขาไปยิงนกนะครับ ซึ่งไอ้สูตรยางสูตรเนี่ยที่ผมนำเข้ามาก็นำมาจากพวกเวียดนามพวกอินโดนี่แหละนะครับผม ก็สั่งเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าเอามาขายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วของมันจะรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่าสั่งมาจากต่างประเทศนะ ในประเทศไทยไม่มีผลิตนะ คือถ้าผมสั่งจากคนในไทยเนี่ยนะครับ อันนั้นคือเขา ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาจากไหน แต่ว่าแหล่งผลิตยางหนังสติ๊กเนี่ยไม่ค่อยมีนะ มีหรือไม่มีผมไม่รู้ แต่ว่าผมไม่ได้หามาขายนะครับ ในประเทศไทย ผมหามาจากต่างประเทศ เพราะว่าเขาเล่นกันนานแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ยุ่งยากนะครับ มันไม่ยุ่งยากก็คือเราติดต่อเข้าไปนะครับผม ติดต่อเข้าไป แล้วก็โอนเงินข้ามประเทศนะครับ โอนเงินผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับ ข้ามให้เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็ส่งของมา แต่ว่าจะรอนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของจากต่างประเทศนะครับ คนที่จะสั่งเองนะครับ คือไปหาวิธีการสั่งเองเนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ผมสั่งให้ ก็คือถ้าจะสั่งจากผมก็คือจากผมไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ผมสั่งยางมาให้จากต่างประเทศนะ ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับผมไม่รับสั่งนะครับ ก็คือผมมีขายก็คือซื้อของผมไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดอย่างนี้ว่าไปเอายางมาจากต่างประเทศ แล้วอยากจะให้ผมสั่งจากต่างประเทศให้เขามันไม่ได้นะครับ อย่างนั้นไม่ได้นะครับ ผมก็คือถ้าอยากสั่งเองก็ ไปสั่งเองเนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ผมสั่งให้นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมติดต่อสอบถามมานะครับ ผม นี่นะครับผมมีแมงวันด้วยนะครับ ยางความหนา1มิลยางยาวธรรมดานะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งให้นะครับ